เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเกมของ Battlefield นะครับสำหรับสงครามในวันนี้มาลิต้าครับผม คลิปในวันนี้ครับผมตั้งใจว่าเราจะมาใช้ปืน Karabin 1938M กันครับกระบอกนี้เลย นี่ฮะ บอกเลยว่ามันคือ sniper ของสาย assault นะครับกระบอกนี้ไปเราเป็นกองทัพเยอรมันนะครับข้าศึกก็จะเป็นอะไรไม่ได้นอกจากอังกฤษนะครับผม แต่เอาจริงเนี่ยในสงครามโลกนะครับศึกเนี่ยมีโรมาเนียรบนะครับ <laughs> ใช่แล้ว แต่เกมก็ให้เราเป็นเยอรมันนะครับ ข้างในมีข้าศึกเหรอ โอเคฝ่ายเรานะครับ ผมหัวหน้า squad request เข้า A นะ แล้วก็ A ครับ เรายึดได้แจ๋ว ไปต่อยังพื้นที่ถัดไปครับ sector ต่อไปนะ ระวังข้าศึกตกหล่นนะพวก ดูให้ดีครับก่อนจะไปต่อ มีปืนใหญ่ด้านหน้า จอดอยู่เรียงลำนะครับ 3-4 กระบอก เอาละ sector เคลียร์เรียบร้อยครับ เตรียมตัวเปิดไปจุดต่อไปได้ squad เราจะไปจุด A กันนะ ลุย เสาอากาศบินผ่านผลฮะ ว้าว ระวังด้วยข้างหน้าอาจมีข้าศึกเยอะนะ นั่นไงนั่นไง โดนครับแต่ไม่ตาย damage เข้า62นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรนะอะไรนะ ฝ่ายเรานะ โอเค คือวิ่งแบบนี้เนี่ยต้องระวังนะครับข้าศึกมันอยู่รอบตัวเราเต็มไปหมดอะนั่นไงนั่นไง ระวังนะเว้ยเพื่อน ซ้าย เรียบร้อย เผาขนก็แตกตายไปครับเรา ต่อมาเราจะขึ้นบ้านแล้วกันนะครับ เพื่อหาพื้นที่เฉพาะตัวฮะ ในการส่องแรงยิงเขา อันนี้ทางตันวะ ได้ตรงจุดนี้เหรอ นี่คือสูงสุดแล้วนะครับ มันสูงไม่พอสำหรับเราว่ะจริงปะ ไม่ work เลย ก็ต้องหาที่ใหม่ฮะ เฮ้ยเฮ้ย เอ้ย โอเค เรียกได้ว่ามั่วไปนะครับ ทั้งหญ้าทั้งอะไร sniper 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 ว่ะ sniper ล่อแต่ assault ตายเรียกได้ว่าเป็นการรับเคราะห์ไปนะฮะโอ้เพื่อนไปย้ำครับถึงที่เลยสุดยอดเพื่อน แต่เพื่อนไม่รอดเหรอ เรียบร้อยเพื่อนแก้แค้นให้แล้ว <laughs> บางทีเราก็ลกนะครับตื่นเต้นไงตื่นเต้นเหวออยู่เหวอ เอาละฮะผมต้องรักษาระยะห่างพอควรนะครับ การใช้ปืนนี้เนี่ยเราจะไปบวกใกล้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าการบวกเข้าใกล้เนี่ยเราก็ตายเลยครับ เพราะว่ามันสู้สายพวก assault ปืนกลไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ ปืนนี้ต้องทำใจหน่อย เน้นกลางกับไกลเอาครับ ไกลนี่หมดสิทธิ์สู้เลย Assist Squad Kill นะครับ เฮ้ยการเคลื่อนไหวมาทางซ้ายเราอะเสียงออกนะเสียงออก ใช่ปะไม่มีแล้วว่ะ ผมอาจจะหลอนไปเองก็ได้นะ <laughs> เล่นจนเบลอหมดแล้ว เข้า A เพื่อนเข้า A เอา A ให้ได้ ตรึง A เอาไว้ นั่นแหละ สะพานมีคนด้วย อุ้ยโอ้โห เอาเฮ้ย นอนเนียนๆเพื่อนไม่มีใครเห็นเลยเหรอ ไม่มีใครเห็นเขาเลยนะฮะ โอ้สุดยอดอะเนียนจัดประดัดบอกนั่นไงตายรอบสองทีนี้ เรียกเป็นการช็อกนะครับ แล้วจะมีหมอมาชุบได้อยู่ โอ้คนนี้นี่2รอบเลยครับ ยศกัปตันนะฮะมีเหรียญ Iron Cross ด้วยแสดงว่าผ่านศึกมาหลายสมรภูมิแล้วนะครับคนนี้ โอเคโอ้ MG นอนกระดาษยิงแบบอารมณ์เหมือนมั่วนะฮะ ยิงไปก่อน โดนไม่รู้ช่างมันโอเคต่อไป squad จุด B นะ request ด่วน แต่เมื่อกี้ชุดหมอโคตรเท่เลยนะครับเอาจริงเท่มากเท่มาก จุดนี้สามารถส่องได้ นั่นไง โอ้ยศูนย์หมดก่อนมาโถเอ้ยอีกแค่2นัดก็ตายแล้วน่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว reload สายเข้าปะวะเออสายเข้าว่ะ ขวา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  ซ้ายเพื่อนเคลียร์ซ้ายแล้วนะ บนนี้ นั่นไง จุดต่อไปนี่แหละเราจะบุกยากผมว่านะ อะไรมาวะเนี่ยทัพอากาศฝ่ายเรานะครับ เครื่องหมายกางเขนนี่หลามาเลย เฮ้ยเพื่อนผ่านล่องหน้าเนี่ยต้องระวังหน่อยนะเว้ย ล่องหน้าอันตรายจริงครับคือการบุกในตอนนี้ของเรานะครับเป็นไปแบบตะกุกตะกักมากๆเลยครับสกอร์ฝ่ายเขา kill เรารัวๆฮะฝ่ายเรานี่แทบ kill เขาไม่ได้อะ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับในแบบนี้แย่ ผมหาที่สูงๆอยู่ดีกว่าวะ นั่นไงนั่นไงมีคนเห็นเราแล้ว ใครเห็นวะเห็นปะ ถ้าเราไม่ระวังเนี่ยเราก็โดนได้นะครับ เคลียร์ไหม เจอละ นี่ เจอแล้ว มันมาเรื่อยเลยครับตอนนี้ แล้วก็เราได้ครับได้บีแล้วสควอตเอาเอก่อน เอาเอคืนเอาเอคืนได้ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์เราคล้ายๆว่าจะสิ้นหวังนะครับแต่อย่าเพิ่งสิ้นหวังนะครับเพราะว่าความหวังเนี่ยยังมีเสมอนะฮะฝ่ายเรากำลังยึดจุดได้ในไม่ช้าครับผมตอนนี้เริ่มมีลุ้นขึ้นมาแล้วครับ <laughs> เรียบร้อยครับ sector นี้เรายึดได้หมดครับเฮ้ยเฮ้ย ขวาขวา มันต้องถอยอ่ะ เคลียร์ ไม่เคลียร์ว่ะมีหนึ่งคน วิ่งผ่านไปได้เพื่อนยิงจบให้สวย ข้างล่างป่ะข้างล่างป่ะ ล่างเนี้ย ดูซองฝ่ายเราเข้าไปอัดเลยครับ โอ้โหตื่นเต้นว่ะด่านนี้ ข้างหน้านะ อีกสองคนครับไม่ยอมถอย ทำไมฮะ มันเป็นโรคอะไรวะเนี่ยไม่ยอมถอย ใต้ตีนเขา เรียบร้อยฝ่ายเรายิงจบไปครับ sector จุดนี้เราสามารถยึดเอาไว้ได้ครับในบ้าน ต้องโผล่อีกเดี๋ยววะ ไม่โผล่แล้วฮะพี่แกระแวดระวังระแวงมากโอ้โหหลังคาเต็ม <laughs> เฮ้ยหลังคาเต็มเลยคุณผู้ชมฮะนั่น นี่ด้วยต้องเล็งดีๆฮะนี่ เรียบร้อยเข้าหัว ในบ้านนี้มีคนนะเอาจริงป่ะ ในแผนที่มัน spot อยู่นะครับว่ามีคน ฝ่ายเรา ระวังนะเพื่อนทางขวาปืนกลเยอะเลย จุดนี้อยู่ใกล้ผมไม่อยากไปช่วยเพื่อนนะครับแต่ เนี่ยไม่ได้จริง มันเข้าไม่ง่ายอะเพื่อน แบบนี้มันต้องบาซูก้าอัดไปก่อน ยิงขู่ไว้ แล้วก็ C4 ขีปนาวุธเรา เอาดิแปะไว้ฮะ ระเบิดบ้านทิ้งเลย ข้างบนนี่ แจกจ่าย enemy hit นี่หว่ามีคนด้วยเฮ้ยนั่น ระวังนะเว้ย โอเคเคลียร์ อย่างที่บอกไปครับคือปืนเราเนี่ยมันเข้าระยะประชิดไม่ได้นะมันสู้ไม่ได้จริงๆ squad เดี๋ยว quest A นะ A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  ระวังด้วยข้าศึกอันมาเสริม การเคลื่อนไหวข้างหน้าเราครับ เรียบร้อย <laughs> มันคงงงอ่ะเดี๋ยวยิงเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวยิงเดี๋ยวหยุดอะไรของมึงวะเนี่ย เอาละ คนนี้ว่ะ โอเค ต้องเตรียมพร้อมไว้เสมอครับกระสุนเนี่ยสกอร์เราค่า13ตาย0แล้วนะครับแล้วตอนนี้สายป่ะสายป่ะเสียงปืนซ้ายออกเพื่อนเรานี่ว่ะ <laughs> ระแวงอีกแล้วไปเรื่อยอะเราอะตอนนี้ หน้าต่างมีคนนะครับอะไรไง มุมไม่ได้แล้วว่ะมุมอับแล้วมุมอับแล้ว เพื่อนเจ็บข้างหน้าเอ้ยเพื่อน ได้นะได้นะ ไม่ได้แล้วว่ะพระศึกมันเข้ามาแล้ว ข้างกำแพงมีคนด้วยเอาจริงป่ะ เนี่ยโอ้โห อุ้ย ยิงยังไงวะเนี่ยจากมุมนั้นน่ะ มุมนั้นยิงยังไงวะ งงเลย ปืนใหญ่ลงแล้วเพื่อนหลบก่อนออกจากบ้านก่อนเร็วๆเข้า ถ้าไม่อยากตายนะ ทุกคนออกมาครับ <laughs> เดี๋ยวมันอยู่ไม่ได้ครับควันแดงลงเนี่ย แย่ อ่ะ squad ดูแผนที่ก่อนดีกว่าแผนที่เป็นไงบ้างแผนที่จุด A น่าจะง่ายสุดนะครับก็ request ไป A แล้วกันนะ ไป A ไป A แต่ตอนนี้เหมือนฝ่ายเขาทำไมสกอร์หัวรัวๆมันเริ่มออกมาแล้ววะ มี hack ปะเนี่ย ดูสกอร์ก่อน สกอร์ไม่ค่อยมี hack นะไม่รู้ดิ เราไม่รู้หรอกนะครับ บางทีอัดเนียนอยู่ก็ได้ไง นั่นแหละ ผมไป A แล้วกันนะครับ ตอนนี้จะปลอดภัยแล้วมั้ง ข้างในมีคนด้วย บรรจุ เราตัวเกิดจะหมดแล้วว่ะ นั่น ไอ้นี่อีกแล้วอ๋อมันอยู่ข้างบนนี้ โอ้ขอบคุณมากครับหมอหมอนี่สุดยอดจริงๆอ่ะคนเนี้ย เขาเล่นดีมากครับ โคตร support ระเบิดลงตรงโซน A นะครับเนี่ย โอเค อุ้ยระวังด้วย squad request ไป A แต่คนไปโคตรน้อยอะตอนนี้ ข้างล่างมีคนนะระวังด้วยทหารนั่นไงมาแล้ว อุ้ย หลังแตกอีกแล้ว หลังนี่ผมโดนหลังกับข้างๆนี่เรียกว่าทุกรอบเลย <laughs> ต้องกินทุกรอบเลยเนี่ย จะมีหมอมาสนใจเราหรือเปล่าวะเนี่ยเขาวิ่งเลยผมไปหมดเลยครับเมื่อกี้อยู่ใกล้ๆไม่สนใจเราเลยหรือโอ้โหโคตรเค้งขวางอ่ะ มีคนมาแล้วไม่น่าทันอ่ะโอ้โหผมโดนทิ้ง <laughs> เสีย score kill เลยเห็นไหมเฮ้ยแต่ฝ่ายเราก็จะชนะมั้งเนี่ย โอเค15ตาย1นะครับ ดีนะวันนี้ไม่ตั้ง challenge แบบไม่ตายนะครับถ้าตายก็นั่นแหละตามนั้นเลิก <laughs> โอเคพวกเรา ไปเราจะเข้าจุด A ต่อนะครับ ยังเคืองหมอมากหมอไม่สนใจผมเลยครับ วิ่งผ่านไปเฉยเลย ตายอุ้ยอีกคนนึงอุ้ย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  อันตรายโคตร sticky ระเบิดมาว่ะ จุดนี้นะ นั่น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 เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว มันจะตำแหน่งแปลกๆในการยิงเรานะครับพวกมันอะ โอเค squad จุด A เอาให้ได้นะ อุ้ยไอ้บ้านนี่อีกแล้วว่ะ โอเคเคลียร์แล้วครับเพื่อนยิงให้สุดยอดเพื่อน ไปต่อดีกว่าเรา จุด A เราตึง A อยู่นะครับแต่ใน A มีคนนะ น่าจะเป็นบ้านข้างๆมากกว่าหลังนี้นะ เฮ้ย <laughs> นี่ครับอย่างที่บอกไปคือระยะใกล้เนี่ยไม่ชัวร์อย่าเข้าไปเสี่ยงเลย มันยากจริง จุด A เริ่มมีคนแห่เข้านะครับแต่ก็สกอร์เกิดตอนนี้เนี่ยเริ่มเหลือน้อยแล้วนะครับไม่รู้ว่าเราจะสามารถชนะข้าศึกได้หรือเปล่านะฮะเนี่ยอุ้ยข้างหน้า ตายก่อน พันจุ reload ตัวเกิดเราจะพอไหมเนี่ย ตัวเกิดเราจะหมดแล้วว่ะครับอีก53ตัว ในตอนนี้เนี่ยถ้าเราจะสามารถชนะได้ก็ต้องพึ่งปาฏิหาริย์นั่นแหละครับ <laughs> ไม่น่าไหวว่ะ ได้บีปะวะ อุ้ย เอา จู่ๆก็เกิดอุบัติเหตุฮะหลังคาบ้านถล่มทับตายเฉย <laughs> อะไรจะซวยปานนั้นเอาพวกเราใช้ใจสู้เลยเว้ยจุด B จุด C ตอนนี้ตัวเกิดเราเนี่ยเหลือแค่48ตัวครับต้องใช้ศิลปะในการต่อสู้ทุกแขนงนะครับมาวาดลวดลายใส่ข้าศึกเขาเราจึงจะสามารถชนะได้นะครับซึ่งตอนนี้มันเหตุการณ์ไม่ค่อยสู้ดีนักเลยว่ะ เอาจริงโอ้แบบน่ากลัวหดหู่มาก บีนะบีนะบีนะ เข้าบีแล้วเข้า B A เสียซะงั้นอ่ะ โอ้โถเว้ย สุดยอด MG ยิงดีมาก เอาละ เยอรมนีจะลำบากหน่อยนะครับในศึกนี้ ตัวเกิดเราจำกัดมาก ได้ B เลยครับเรียบร้อย มันให้ยึดโอ้ยออกมาโดนระเบิดเฉยเกมนี้มันให้เรายึด3จุดเนี่ยแล้วตัวเกิดเราน้อยแบบนี้เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากมากๆเลยนะครับแต่อย่าเพิ่งถอดใจฮะความหวังเนี่ยยังมีเสมอผมเชื่อนะต้องชนะให้ได้ โอเคเอาก่อนดีกว่า หลังคาบ้าน ตาย โอ้ย สคอตอุ้ย หลังเข้า จะสั่งสคอตกลับไปเอา A ฮะ มีหมออยู่ใกล้ไหมเนี่ย แล้ว A กับ B A กับ C จะได้ในไม่ช้าครับ ผมควรตายไหม เพื่อเกิดใหม่ดีกว่านะครับ เกิดใหม่ดีกว่าครับจะได้ทำเกมต่อเนื่องตอนนี้ทีมเราเนี่ยกำลังตรึงพื้นที่ A B C ได้แบบแข็งขันมากเลยครับไม่แน่ว่าเราอาจจะมีโอกาสกลับมาชนะได้ก็ได้นะครับผม ไม่แน่ว่ะเกมเปลี่ยนซะงั้นครับแต่ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะฮะ เอาให้ได้เอาให้ได้พวกเอาให้ได้ กลืนกินมันให้ได้ เอาไปสิ โอ้ ปืนใหญ่ลงตรงหัว โอเคขอบใจมากครับแล้วก็ C ฮะตอนนี้ เราทุกคนต้องแทง C แล้ว เอา C ให้ไว อู้เย่ ได้ C แล้วฮะ B B B โอ้โคตรวิ่งวุ่นเลยตอนนี้ วุ่นมากๆมาแล้วอาทิตย์เรื่อยๆผม พร้อมนะ ปล่อยมันตรงนี้นี่แหละ A ก็โดนว่ะ ใครบังอาจกลับไปเอา A วะบอกตามตรงเลยคุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยหัวใจผมกำลังเต้นแล้วก็สั่นระรัวมากไม่รู้ว่าเราจะสามารถชนะหรือเปล่านะครับเนี่ย ขอให้ชนะทุกคนแข่งขันหน่อยไว้พวกหาคนก่อน ในเอน่าจะมีคนนะครับมาแอบยึดไงนั่นเอาแล้ว โอ๊ย เอ้ย เอ้ยโอ้โห เรียบร้อยครับแล้วก็ GG เนี่ยฮะ พวกมายึด A คนเดียวเลย โอ้โห <laughs> คุณผู้ชมครับไม่น่าเชื่อมันอะไรวะเนี่ยตอนแรกเหมือนจะแพ้แต่พลิกมาชนะได้ซะงั้นน่ะโอ้ my god โอ้ my god OMG ฮะเกมนี้ต้องพิมพ์ว่า GG อ่ะ GG ดิ GG เลยฮะ ไม่น่าเชื่อว่าจะชนะได้ว่ะ โอ้ โหตัวเกิดแบบมันน่าหวาดเสียวมากอ่ะ ดูสกอร์ก่อนเราฆ่ากี่ตัวเนี่ยเราฆ่า21ตาย2นะครับ <laughs> แบบเกมนี้โคตรลุ้นเลยว่ะ คุณผู้ชมฮะตามนั้นครับผมก็ขอบคุณหมอสคอตผมด้วยนะครับที่ขยันชุบผมมากๆเลยนะครับถ้าไม่ได้หมอเนี่ยผมก็ตายไปหลายตัวแล้วฮะ โอเคฮะ โอเคคุณผู้ชมครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับถ้าชอบในเกม Battlefield 5 นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเกมนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ศึกหน้าครับบ๊ายบายไปแล้วครับผม